เวลาเราจะเดินทางด้วยเรือทางน้ำนะครับ ก็เราก็ต้องเตรียมตัวให้ดี เพราะว่าอย่างเมื่อกี้นี้น้ำนิ่งๆ ผมกับนบีก็เข้าตอไม้ไปพลิกคว่ำเล่นน้ำมาไปแล้ว เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ของที่เราต้องการให้แห้งทุกอย่าง ก็จะต้องใส่ถุงกันน้ำครับ อย่าประมาท อย่างของที่เรามาใช้คราวนี้นะครับ กระเป๋าใบนี้คือกระเป๋า Zip Duffel นะครับ ของ SealLine ขนาด เจ็ดสิบห้า ลิตร ซึ่งเราใส่ของกองกลางครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เครื่องครัว ต่างๆนะครับไว้ในนี้ พวกเราแต่ละคนก็จะมีกระเป๋านะครับ ที่เราจะแบกติดตัว ของติดตัวเราที่จะใช้ก็เป็นพวกเต็นท์ นะครับ ถุงนอนที่รองนอนต่างๆคนละใบ ก็ของจำเป็นจริงๆ ก็ประมาณ สามสิบห้า ลิตรครับ ประมาณ สามสิบห้า ลิตร สี่สิบ ลิตรที่เราใช้กัน หมายถึงว่าเราต้องใช้ของที่มีขนาดเล็กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ขนาดเล็ก เช่น Coleman Class เอ็กซ์ วัน หรือว่าที่รองนอน ProLite นะครับเล็กๆเตา OmniFill เล็กๆต่างๆ แพ็คให้เล็กที่สุดไว้ในนี้ เราเอาเดินทางในทางเรือกัน โดยที่เราไม่ต้องพึ่งพารถ service หรืออะไรของทุกอย่างอยู่ในเรือเรานะครับ ตัวนี้ที่ผมใช้เนี่ย เป็น SealLine Black Canyon Boundary Pack นะครับ จะเห็นได้ว่า มันเป็นเป้ในตัวนะครับ ทำให้เรา สามารถจะแบกสะพายได้ เพราะบางครั้งเนี่ย เราล่องเรือมาเราไม่รู้ครับ เราอาจจะเจอว่า น้ำบางช่วงแห้งนะครับ พายเรือไม่ได้เราอาจจะต้องลากเรือ เราอาจจะต้องสะพาย ของพวกนี้ขึ้นไหล่นะครับ เป็นเหมือนเป้ แล้วก็ลากเรือกันนะครับ อีกตัวหนึ่งอันนี้ของนบีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
Zip Duffel อ่าเป็น Wide Mouth Duffel นะ
เป็น Wide Mouth Duffel ครับ
ครับ ข้อดีของมันก็คือมันสามารถจะใส่ของจัดของได้ง่ายมาก เป็นปากกว้างแล้วก็ม้วนเก็บเป็นถุงกันน้ำแต่ว่าเป็นกระเป๋า นะครับ ดูตุ๊ดๆหน่อยแต่ก็เหมาะกับนบี <laughs> กระเป๋ากันน้ำนะครับ ก็มีหลายเราเรียกว่าหลาย ระดับดีกว่า ใบหนึ่งที่แจ๋วมากคือ Zip Duffel ของของ SealLine นี่ นะครับ เราเรียกว่าเป็นกันน้ำได้ระดับสามระดับสามนี่คือ กันสนิท ดำน้ำได้ลึกหนึ่งเมตร เป็นเวลาสามสิบนาที นะครับ จะเห็นได้ว่าวัสดุเนี่ยแล้วก็ซิปนะครับตัวซิปนี่เป็นซิปกันน้ำสนิท เป็นซิปที่แบบเดียวกับที่ใช้กับใน dry suit ของพวกนักดำน้ำนะครับ ทดลองกันเลยก็ได้ครับ น้ำไม่มีเข้าครับ ไว้ใจได้สำหรับของที่เราจำเป็นต้องให้แห้ง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องนอนหรือว่าอาหารต่างๆ ก็นี่นะครับ อุปกรณ์ทางน้ำอ้ออีกอย่างนึงครับสำคัญอย่าลืม เสื้อชูชีพครับ
ครับ
เสื้อชูชีพที่ผมใส่อยู่เนี่ย เอ่อมันเป็นตัวย่อมันไม่ใช่ชูชีพครับ เขาเรียกว่า personal floating device นะครับ มันจะช่วยให้ลอยตัวได้ แต่ขณะเดียวกันจะออกแบบมาให้ใช้กับกีฬาเรือ คือเราสามารถจะพายเรือได้ โดยที่ไม่ติด แต่มันไม่ใช่ชูชีพที่จะลอยตัวเล่นอย่างสบายนักนะครับ แต่ก็เป็นของจำเป็น นอกจากนั้นก็เล็กๆน้อยๆครับ วิทยุไว้ติดต่อกัน วิทยุกันน้ำ กล้องกันน้ำไว้ถ่าย action เล็กๆน้อยๆนะครับ แค่นี้เราก็จะสนุกกับการมาเที่ยวด้วยเรือ canoe แล้วครับ